ก็สำหรับผมนะครับผมมองว่าวิชาเนี้ยครับมันเป็นวิชาที่สอนหลายเรื่องเลยครับทั้งเรื่องทั่วไปเรื่องเกี่ยวกับกรีกโบราณหรือแม้แต่เรื่องของความไม่เท่าเทียมอะครับผมเลยมองว่าวิชานี้มันสะท้อนสังคมหลายๆอย่างเลยครับแล้วก็มีเรื่องของจิตวิทยามีเรื่องของการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างเลยครับแล้วก็ ผมถ้าผมฝากอะไรถึงอาจารย์ได้ผมว่า อาจารย์เขาทำได้ดีมากๆอยู่แล้วอะครับผมเลยคิดว่าถ้าคนได้มาเรียนวิชานี้น่าจะทำให้ เขามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็แบบว่าน่าจะ เป็นคนที่ดีขึ้นได้อะครับสำหรับผมผมเอาไปปรับใช้โดยการที่แบบว่าอย่างเช่นเรื่องความอย่างเช่นมันมีหัวข้อหนึ่งเป็นหัวข้อวาบิซาบิครับก็คือผมเรียนสถาปัตย์ก็เลยแบบว่าเอาหัวข้อนี้ไปปรับใช้กับงานโดยการที่แบบว่ามันเป็นหัวข้อที่แบบว่าสิ่งที่ดูไม่สวยงามสิ่งไม่สมบูรณ์ก็ยังดูสมบูรณ์ได้อะครับผมก็เลยเอามาใช้ปรับใช้กับงานว่าเออไอความที่มันไม่สมดุลกันอย่างเงี้ยครับมันก็ยังดูสวยเหมือนกันได้อะครับ
ก็ส่วนตัวสำหรับหนูนะคะคือหนูชอบวิชานี้มากๆเลยตั้งแต่เริ่มแบบวิชาแรกเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามัน ตรงกับเจนเราแล้วก็ไม่คิดว่าแบบเข้ามหาลัยมาจะเจอแบบว่าวิชาแบบ ใหม่ๆอะไรประมาณนี้ค่ะเรียนเรื่อง LGBTQ อะไรอย่างนี้เรียนเรื่องกรีกโรมัน เรียนเรื่อง inequality อะไรอย่างนี้ค่ะคือรู้สึกส่วนตัวรู้สึกชอบมากๆเลย แล้วก็ เรื่องที่ชอบที่สุดก็จะเป็นเรื่อง LGBTQ กับ inequality ค่ะเพราะว่า ส่วนตัวได้เอาเรื่องนี้ไปปรับใช้ค่ะเพราะว่ามีพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ที่เขาไม่ค่อยเข้าใจแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมองคนกลุ่มนี้เป็นแง่ลบทำให้เราสามารถสื่อสารกับเขาคุยได้แบบเรียบง่ายอะไรอย่างนี้ค่ะและทำให้เขาเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นด้วยจากการที่เรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อยากฝากพี่ๆหรือเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลงตัวนี้แล้วกำลังจะลงหรือที่เรียนอยู่ว่า วิชานี้มันสนุกมาก เข้ามาเรียนกันเยอะๆเพราะว่ามันสนุกจริงๆ แบบมันเรียนเพลินมากเรียนเป็นการเรียนที่เหมือนไม่เรียนเลยเพราะว่าเหมือนแบบเป็นการแบบมานั่งคุยกันอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ได้ความรู้อะไรประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีครับ วิชานี้นะครับเกี่ยวกับSocial Democracy นะครับหรือว่า RSU 111 นะครับคือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าวิชาชื่อวิชามันอาจจะไม่ค่อยน่าเรียนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการที่พี่มาสอนนะครับมันคล้ายๆกับเป็นการเรียนการสอนแบบโอมากาเสะนะครับก็คือว่าเรื่องที่พี่จะพูดถึงนะครับก็คือความเท่าเทียมต่างๆนะครับหรือว่าความเท่าเทียมทางเพศนะครับแล้วก็ความเชื่อ สิ่งหลากหลายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น คุณจะสนใจไพ่ทาโร่นะครับหรือว่าการดูดวงต่างๆนะครับความเชื่อเกี่ยวกับศาสนานะครับในวิชานี้ก็มีด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในด้านแฟชั่นนะครับในสังคมธรรมาธิปไตยวิชานี้ครับก็เกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันนะครับและเป้าหมายที่อยากให้นักศึกษานะครับ ปรับนำไปใช้ในชีวิตจริงได้นะครับก็คือ ตอนอยู่ในห้องเรียนนี่แหละน้องเข้ามาในตอนแรกนะครับน้องก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะวิชานี้คือวิชาอะไรนะครับแต่พอจบกลับไปนะครับน้องจะไปอยู่ในสังคมหรือว่าสังคมการเรียนหรือว่าอาจจะใช้ในความรักก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณครับ